สวัสดีค่ะ พี่ๆช่อง YouTube นะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ รุ่นท็อป WILDTRAK นะสีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะคะสองหมื่นสี่พัน บาทนะเป็นสีพิเศษขาวมุกนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ เครื่องนะคะเป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะคะ แล้วก็เครื่อง สองพัน ดีเซลนะคะแล้วก็ชุดแต่งหล่อมากเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมกันนะคะ ว่ามีแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยใส่เป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ วี หก นะคะตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี สีดำนะคะ ตัดขอบขาวมีไฟ mini light ให้ สาม จุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ความโดดเด่นของคันนี้คือกันชนหน้านะคะของ Hamer นั่นเองค่ะ ตัวท็อปเลยนะคะ มีไฟ double light สองดวงนะคะ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ แล้วก็มีแผ่นกันกระแทกให้ด้วย และมีมีห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ สีแดงแบบนี้ซ้ายขวาสองฝั่งลากจูงได้จริงนะ เพราะทำการยึดกับในส่วนของตัวแชสซีตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าด้านข้างแต่งอะไรนะคะ ไปบ้างนะคะ คิ้วล้อนะคะออฟโรดหกนิ้วแบบนี้ติดเสริมหล่อไปแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยยกความสูงนะของตัวรถขึ้นไปนะสองนิ้วนะแล้วก็ติดนะในส่วนของตัวปีกนกปรับองศานั่นเองค่ะ สีแดงๆแบบนี้นะคะ ลดปัญหาการกินหน้ายางนะคะทำให้ขับขี่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ใส่กับในส่วนของตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กก้านวายนะคะ สีดำตัดเฉดเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้ออฟเซ็ตลบประมาณ สิบแปด นั่นเองค่ะ รัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยางเอ่อ อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะอยู่ที่ สองแปดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ก็เป็นยาง mud terrain นะคะวิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ แล้วก็รุ่น WILDTRAK นะคะเขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ กล้องด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างด้านท้ายมีพร้อมเลย แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ เบ้ารองมือติดตั้งแล้วนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งแล้วนะคะ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างอันนี้ติดเสริมหล่อให้เรียบร้อยแล้ว ยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะคะ มีคำว่า Hamer ด้วยนะคะ แล้วก็บันไดด้านข้างเนี่ยติดเป็นของ Hamer นะคะ ทรง Shadow นั่นเองค่ะ ความโดดเด่นด้านท้ายนะยังไม่จบนะคะ ยังมีในส่วนของตัว roll bar แขนยาวนะคะ พร้อมกับตัวถาดใส่สัมภาระแบบนี้นะคะ ทรงเท่มากๆเลยค่ะ เป็นสีดำแล้วก็มีแซมนะคะ ในส่วนของสีแดงตัดนะคะ ฝาปิดท้ายกระบะนะคะ เป็นงานของ Hamer เป็นไฟฟ้าด้วยนี้ติดเสริมหล่อเข้าไปให้นะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ กันน้ำได้ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะฝาครอบท้ายมีกันรอยและล็อกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวครอบในส่วนของตัวครอบเว้าโลโก้ตรงสือฟอร์ดสีขาวนะคะ ตัดกับตัวพื้นสีดำนั่นเองค่ะอะคริลิกแรนเจอร์นะคะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำนะคะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูด้านท้ายกันนะคะ เป็นกันชนท้ายนะคะ เป็นงานของ Hamer นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะคะมีเพจกันลื่น ไฟส่องป้ายทะเบียนได้เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟถอยเนี่ยมีในส่วนของตัว แอล อี ดี ให้ด้วยนะห่วงโอเมก้าสีแดง และติดในส่วนของตัวปากนกมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆสามารถลากเจ็ตสกีนะคะ ลากพ่วงท้ายต่างๆได้เลย แล้วก็ปรับไปที่โหมดการขับขี่นะคะ ลากพ่วงนะคะ ก็ทำให้พี่ขับขี่ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ ด้านท้ายของรถคันนี้คือทำการเปลี่ยนท่อมานะคะ เป็นท่อสูตรปลายคู่นะคะ ของ เจ ที ซี นั่นเองค่ะ นี่เลยออกซ้ายขวาสองฝั่งเลยนะคะ นี้ทำเสริม ความเท่เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ และก็อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ ฟอร์ด สิรินะคะ หรือสายด่วนโทรตรงหาสิได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะคะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้นะคะสิฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้ยังไงสิขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ